เยียะข้าวปุกงากั๋นครับทุกคน สองอันนี้ได้มาจากร้านอุ่นแม่นะครับ ลองไปหาซื้อกั๋นผ่อเน่อ อันแรกตี้จะเยียะนะครับ ก็คือข้าวปุกงามันม่วงครับ อันนี้จะมีงาขาวอยู่ตี้หน้าข้าวปุกงาเน่อ เอาออกมาแล้วหั่นเป๋นจิ้นพอดีคำนะครับ แล้วก็เอาลงไปทอดในน้ำมันฮ้อนๆ ได้เลยนะครับ ทอดจ๋นเหลืองสวยแล้วก็ตักออกได้เลยนะครับเปื้อนๆ น่าทานขนาดเลย เวลากิ๋นเฮาก็จะราดนมข้นลงไปเลยนะครับเปื้อนๆ แล้วก็มาจิ้มกั๋นครับ นี่บี้ออกมาเลยครับ ฮ้อนๆ เลยนะครับ แล้วก็เอาเข้าปากไป อ้ำ ลำขนาด ยกนิ้วเลยครับ ต่อไปเป๋นข้าวปุกงาแบบดั้งเดิมนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของงาขี้ม่อนผสมอยู่นะครับ เฮาก็จะเยียะเหมือนอันตะกี้เลยนะครับ ตัดเป๋นจิ้นพอดีคำนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาจะบ่ทอดในน้ำมันนะครับ เฮาจะลงไปหม้อทอดลมฮ้อนนะครับ จับไฟจับเวลาแล้วก็รอมันสุกครับ พอสุกแล้วหน้าต๋าก็จะเป๋นจาอี้ครับ ผ่อกาทุกคน น่ากิ๋นขนาดเลยครับ ควันออกจุ้งๆ เลยนะครับ จุ่มนมข้นแล้วก็เอาเข้าปากไป ลำขนาด ลองไปเยียะต๋ามกั๋นผ่อเน่อ